โอเคครับทุกคนวิดีโอนี้น่าจะเป็นวิดีโอสั้นๆแหละ ผมแค่จะมาอัปเดตว่า ตอนนี้กำลังกลับไปยังชลบุรีบ้าน ชลบุรีที่ ที่ผมอยู่อาศัยในปัจจุบัน ผมกลับจากปัตตานีมาแล้ว ก็คือกลับจากบ้านย่ามาแล้วเนี่ยแหละ ส่วนตอนนี้พ่อผมเออไปไหนวะ พ่อกูอยู่ไหนเนี่ย น่าจะไปซื้อไข่อยู่แหละ ว้าว จุด ติม มาไข่เค็มชัยยา อะไรวะ จุติมาอ๋อ อารมณ์แบบเป็ดจุติอ่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นนะไข่ เอ่อวันนึงนะกูอยากให้ไข่ใหญ่คัดพิเศษอ๋อแต่ถ้าคัดพิเศษออกก็จะเป็นไข่ใหญ่ โอ้ว้าว มันช่างมีความหมายที่ลึกซึ้ง โอเคนะคลิปนี้ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย